ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะคะ เราลองมาดูบรรยากาศรอบๆบ้านยามเช้ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้สายๆเนี่ยเราจะพาเข้าไปในเมืองกันนะคะ เมืองที่นี่นะคะที่อยู่นี้ หมุนกล้องแล้วค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงกว่าแล้วนะคะ ดูค่ะ ท้องฟ้าก็มีเมฆนะคะ เหมือนฝนจะตก ตกมาแล้วค่ะ เมื่อตอนตีสามตีสี่ ตอนนี้ก็น่าจะตกอีกรอบหนึ่ง หิมะก็ไม่ตกนะ แต่ว่าบ่ายๆไม่แน่ใจ อันนี้คือบรรยากาศ รอบบ้านนะคะ มุมเดิม แต่ไม่ใช่เวลาเดิม ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้นไม้ก็ ใบจะร่วงหมดละ ต้นแอปเปิล ตอนนี้ทางอำเภอก็มาทำถนนนะ มาขุดไอ้ท่อประปาท่อน้ำ นู่นอยู่นู่น ในหมู่บ้าน ของเดิมเก่าแล้ว เขาป้องกันว่ามันจะเสีย เขาก็เลยต้องมาเปลี่ยนใหม่ ก็ไม่มีอะไรมาก หลังจากหายไปนานก็มาให้ดูกัน นี่หลังคาบ้าน เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยววันนี้เราว่าเราจะไป ทำร้าน ทำร้านในตลาด ซื้อร้านเล็กๆไว้ร้านหนึ่ง ซื้อไว้นานแล้ว แล้วทีนี้เราก็ต้อง เราก็มาทำใหม่ ตกแต่งใหม่ เพื่อที่จะเปิดร้านนวด เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงไหนละ ตรงนู้นผึ้งก็อยู่ในรังนะ ผึ้งก็อยู่ในรังกันดีอยู่ จะไม่ออกไปไหนเลย ถ้าหน้าหนาวนะผึ้งอ่ะ บ้านก็ยังทำไม่เรียบร้อย ยังไม่เสร็จดี ช่างก็ หายไป บอกสองอาทิตย์จะมาทำต่อเติมให้อีก ก็ รับงานอื่นไปก็งานบ้านเราก็เอาไว้ก่อน อืม บรรยากาศนะคะ หิมะ ก็ยังไม่มี ต้นไม้ก็ไม่มีใบแล้วเห็นไหม มีแต่ต้นสนนะที่เขายังอยู่เขียวขจีอยู่แบบนั้น ต้นอื่นๆที่เป็นใบไม้ก็จะร่วงกันหมดละ นู่นก็ทางอำเภอมาทำขุดถนนขุดท่อวางท่อใหม่ อ้าว มีคนมานั่งตรงนี้อยู่หนึ่งคน อยู่หนึ่งแมว นี่ พี่ดอนครับ พี่ดอน พี่ดอนครับ โกอิน โกอิน เข้ามา โกดอน คอม อืม วิ่งนำหน้าไปแล้ว Go in go in we go in เนาะ Go in หนาวไม่ได้ใส่รองเท้าออกไป ปิดก่อน นี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวของเรา บ้านก็ออกจะรกๆหน่อยๆ ข้างบนก็จะเป็นตำลึง ผักตำลึงก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนดิน ผักที่นี่นะ ปีหนึ่งอ่ะจะต้องเปลี่ยนดินครั้งหนึ่งถึงสองครั้งนะ นี่ตำลึงรากเขาเยอะไง เราก็ไม่ได้เปลี่ยนดิน กะว่าจะเปลี่ยนแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปซื้อดิน จริงๆแล้วอ่ะต้องเปลี่ยนดินให้เขา นี่ต้นตำลึง ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ โทรมๆ มันไม่ใช่หน้าร้อนด้วย ไม่ค่อยมีแดด อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปที่ร้านสายๆหน่อย ตอนนี้ก็ ทักทายหอมปากหอมคอไปก่อน